พระพุทธเจ้าเองหลังจากที่พระองค์ได้แจ้งในธรรมหมดสิ้นสงสัย ในการพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พระองค์ก็ ออกเดินทาง แสวงหา ผู้ที่เหมาะสม แล้วก็ถ่ายทอดสอน พระองค์ใช้วิธีพูดให้ฟัง ใครฟังเข้าใจ ก็โพล่งบรรลุธรรมในขณะนั้น จะได้เป็นพระโสดาบันก็ยังดี ซึ่งเรียกว่ามีดวงตาเห็นธรรม จะได้เป็นพระสกิดาก็ยังดี จะได้เป็นพระอนาคามีก็ยังดี จะได้เป็นพระอรหัตผลบรรลุธรรมขั้นสี่เลย ก็ดี พระพุทธเจ้าใช้วิธีออกเดินทางไปแสวงหา แล้วก็ถ่ายทอด ไม่ใช่ทุกคนเดินเข้ามาหานะ พระพุทธเจ้าต้องเดินไปหา ต้องเดินไปประกาศ ไปบอก ไปสอน ลำบากมาก ไม่เหมือนทุกวันนี้ ท่านผู้รู้อยู่เฉยๆ เดี๋ยวคนนั้นมาหาเอง เดี๋ยวคนนี้มาหาเอง ไม่ใช่เหมือนทุกวันนี้ ทุกวันนี้โคตรสบาย อาจารย์เองก็เช่นเดียวกัน อาจารย์เองก็ใช้วิธีการ